สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายตาบ้านนาครับ มื้อนี้เฮามากินตำมั่ว ครับ
อึ๊บ อาปากกว้าง อย่าซิด
อืม
ว่าสิห่วยว่าซั่น
นี่มันต้องเฮ็ดจังซี่นี่
ว่าอย่าคิดถึงแนวคิด
หมุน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 จังซี่ มันค่อยแม่นอีสานแท้ อีสานแท้มันต้องใส่มือแล้วมันได้ดูดมือตับ <laughs>
ดูดจุ๊บ
ได้ดูดมือตับพร้อมนี่ค่อยแม่นอีสานแท้เลยค่ะเด้อนี่
ให้ตากินบ้าง
คำยังไง ฮึบ
มาตามีดนี่หั่น
นี่มีแต่ปากที่โก
อืมปิ้งปลานี่เด้ปิ้งปลานี่ปิ้งปลา ฝนมาตกก็ได้กินปิ้งปลาเอ้ยไรแมงวันพอมันสิกินก่อนเฮา อืม
ไม่เห็นเสียงบอกฮุงเลยนะ
อ่ะไม่ได้ตำบักหุ่งเนาะตำกระปุ่นตำซั่วเนาะ
เอายุดพี่ไป
อืม นี่ อีสาน อีสานบ้านนา กินเข้าไปเอาคำใหญ่ๆตัวๆอับ เงยหน้าแลบลิ้นออกนั่นไม่ได้ละ
ก็หาตั้งยังตั้งไว้เถอะตัว